วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดเครื่องยนต์เก่า EP 2 กันนะครับ เครื่องที่เราจะติดกันในวันนี้เป็นเครื่อง Nissan Big M นะครับรหัสเครื่อง BD25 ถือว่าเป็นเครื่องในตำนานเลย เนื่องจาก EP ที่แล้วผมยังไม่สามารถสตาร์ทติดได้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า EP นี้เนี่ยผมจะสามารถสตาร์ทติดได้เลยหรือเปล่า อย่างแรกผมก็ชักไม้วัดดูน้ำมันเครื่องก็เลย น้ำมันเครื่องก็ยังมีอยู่นะ หลังจากนั้นผมก็ต้องมาเปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่หนึ่งลูกนะครับ เพราะว่าไดสตาร์ทของเราเนี่ยใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสภาพไดสตาร์ทของเรานะครับ เนื่องจาก solenoid ที่อยู่ข้างๆไดสตาร์ทเนี่ยมันแตกนะครับทำให้ไม่สามารถสตาร์ทได้ พอเปลี่ยนไดสตาร์ทเสร็จแล้วผมก็ทำการต่อแบตเข้าเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องกันดูว่าไดสตาร์ทที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยใช้ได้หรือเปล่า ทีนึง สงสัยจะงานเข้าซะแล้วเพื่อนๆ ผมเลยลองหมุนหน้าเครื่องดูนะครับ ผลปรากฏว่าเครื่องของเราไม่หมุนนะ สงสัยต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับหยอกหยอกเดี๋ยวผมจะต่อให้อีกหน่อยละกัน เดี๋ยวผมจะลองถอดเกียร์ออกมาดูนะครับ บางทีเนี่ยคิดในแง่ดีเกียร์ของเราอาจจะติดขัดก็ได้นะครับทำให้เครื่องไม่หมุนไปด้วย พอถอดเกียร์ออกมาผมก็ลองหมุนปลายเกียร์ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าจริงๆด้วยครับ เกียร์มันไม่หมุนจริง ๆด้วย งานนี้ถือว่าโชคเข้าข้างแล้วครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ผมก็เลยลองหมุนเครื่องดูนะครับ เครื่องก็หมุนได้แล้วก็เอาทำไมมันติดอย่างนี้ล่ะ อะไรกันอีกวะเนี่ยอุตส่าห์ดีใจไปแล้วแท้ๆเครื่องเรานะครับหมุนได้นะ แต่มันไม่ได้รอบนะครับ งานนี้ผมก็เลยลงมือเองนะครับ เพราะว่ามันหมุนเกือบจะได้รอบแล้ว มันเหลือนิดเดียวนะครับ ผมเลยทำการกระแทกเข้าไปนะครับกะว่าจะให้มันหลุดรอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผล ตอนนี้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดหัวฉีดนะครับออกมาดูนะ บางทีเนี่ยมันอาจจะมีน้ำลงไปที่หัวลูกสูบนะครับทำให้เครื่องของเราเนี่ยหมุนไม่ได้รอบนะ อันนี้ก็คิดในแง่ดีเฉยๆนะครับ จริงหรือมั่วเดี๋ยวก็มาลุ้นกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็ถอดแป๊บหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ อันนี้แป๊บหัวแรกเนี่ยก็คาดขาหัวฉีดอยู่อย่างนั้นเลย ต่อมาก็มาถอดประกับล็อกหัวฉีดนะครับ มันก็จะล็อกหัวฉีดไว้อยู่นะครับ พอถอดออกแล้วจริงๆต้องงัดหัวฉีดขึ้นมาได้เลย แต่ว่าหัวฉีดอันนี้เนี่ยแน่นมากๆนะครับ จริงๆมีคลิปตอนงัดหัวฉีดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใส่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคลิปของเรามันจะยาวเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหัวฉีดนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนน้ำจะเข้าจริง ๆด้วย เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องไล่น้ำกันดูดีกว่า
อีกที เอาเลย
สรุปแล้วไม่มีน้ำอยู่บนหัวลูกสูบเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยน็อกมาหรือว่าเป็นอะไรมา แต่ถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยน้ำน่าจะเข้าไปที่กระบอกสูบนะครับ แล้วก็น่าจะมีสนิมที่กระบอกสูบทำให้เครื่องของเราเนี่ยหมุนไม่ได้รอบ ตอนนี้ผมก็เลยลองเปิดฝาครอบวาล์วดูนะครับ เพื่อเพลาลิ้นเนี่ยมันหักหรือว่ากระเดื่องเนี่ยมันไปกดวาล์วอะไรอย่างงี้นะครับ แต่พอเปิดฝาครอบวาล์วออกมาก็ไม่เจออะไรนะครับ ผมก็เลยใส่กลับไปที่เดิม ตอนนี้ผมก็จะใช้แผนสุดท้ายแล้วนะครับ แผนก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะหยอดน้ำมันเครื่องนะครับหยอดเข้าไปให้เต็มกระบอกสูบนะครับ เพื่อจะทำการหล่อลื่นนะครับ เพื่อมันจะมีสนิมหรือว่าติดขัดอะไรเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะช่วยหล่อลื่นได้นะ แล้วผมจะแช่ทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะลองหมุนหน้าเครื่องใหม่ดูอีกรอบ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าวิธีนี้เนี่ยจะได้ผลหรือเปล่า ตอนนี้พอเริ่มหมุนหน้าเครื่องนะครับ เหมือนเครื่องจะเริ่มหมุนได้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีน้ำมันเนี่ยพุ่งออกมานะครับ ทุกครั้งที่น้ำมันพุ่งออกมาเนี่ยแสดงว่าเครื่องหมุนนะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเครื่องจะหมุนได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้น้ำมันเต็มหัวคนถ่ายแล้ว ตอนนี้ผมเลยต้องขอเปลี่ยนมุมถ่ายนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาผ้าคลุมหัวฉีดไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยน้ำมันพุ่งออกมาเต็มหัวเลย ตอนนี้ผมก็ต้องใช้ทั้งแป๊บต่อนะครับแล้วก็ต้องกระแทกกระแทกช่วยนะครับพอกระแทกทีหนึ่งเนี่ยเครื่องมันก็เหมือนจะหมุนได้ทีละน้อยทีละน้อยนะครับดูแล้ววิธีนี้เหมือนจะได้ผลนะครับตอนนี้เครื่องเหมือนจะหมุนได้รอบแล้วนะเดี๋ยวผมลองหมุนดูอีกทีแล้วกันตอนนี้เครื่องของเราก็หมุนได้รอบแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเพื่อไล่น้ำมันออกจากหัวลูกสูบ ตอนเราสตาร์ทเครื่องน้ำมันมันก็จะพุ่งออกมาจากหัวลูกสูบแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราใส่หัวฉีดเลยโดยไม่สตาร์ทไล่น้ำมันออกจากกระบอกสูบก่อนเนี่ยอาจทำให้เครื่องของเราไม่หมุนได้อีกรอบเลยนะตอนนี้ผมก็ใส่หัวฉีดกับแป๊บหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำการต่อน้ำมันดีเซลเข้าไปที่ปั๊มเชื้อเพลิงกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องรอบแรกดูนะครับดูซิว่าเครื่องของเราจะสามารถสตาร์ทติดได้เลยหรือเปล่า อ่ะเอาเลย เดี๋ยว รอบแรกเครื่องของเราก็ยังไม่ยอมติดนะครับเดี๋ยวรอบที่สองผมจะพ่นโซแนกเข้าไปที่ท่อไอดีด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดได้เลยหรือเปล่า ครับอุดเลย เอามือหน่อย เอาไป จะมาเลยนะ เอาแล้วครับ สตาร์ทรอบที่2เครื่องของเราเหมือนไม่มีกำลังอัดเลยเดี๋ยวรอบที่3เนี่ยผมจะหยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปที่ท่อไอดีด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องจะติดได้เลยหรือเปล่า อ่ะ เราเล่นกันดิ เฮ้ย ดึงไปวัดเลยดึงไปวัดนะดึงไปวัดนะ เฮ้ยเครื่องดีจัดเลยครับพี่น้อง อ่ะเราก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไป รถไฟมาเพื่อนอะไร เอาลบเอาลบ เครื่องแบบว่าพอจัดอ่ะ เดี๋ยวอ่านเล่นกันนะเดี๋ยวเรากลับไปกัน สรุปเครื่องของเราก็สามารถสตาร์ทติดได้อย่างง่ายดายนะ แต่ว่าเครื่องหลวมนะครับ มีควันออกไมล์วัด ถ้าเพื่อนๆสนใจอะไหล่เครื่องตัวนี้เนี่ยผมแยกให้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากเอาไปปั้นต่อก็ทักสอบถามมาได้เลย